นี่เฮ้ยหน่อตายนี่หน่อตาย
ดวงหน่อไม้
นี่ดวงแท้เลยตัวนี้
โตใหญ่ มีมีอยู่หันละ นั่งดิน
อือ
ขาวจั๊วะ
อือ
โอ้ย
จ้าดีกว่าบอก เอาเลย
นะอย่างงามเนาะ
จ้า
เอาลุยหน่อเล็กแห้งหมัน
มันขึ้นสูงหมดเลยพี่น้องงามเถอะ จ้า
สามชึก เอางามอยู่
จ้า สวย จั่ว ขึ้นสูงหมดแล้วพี่น้อง เลยซับแต่หน่อเดียวเอง ไม่ได้ซับเลยแหละ แล้วก็สูงที่กัน ไป
เออ ซับป่ะเนี่ย ไทยมักซับ เอาไปน้ำส้มน้ำคือเก่าแล้วเนาะ
จ้า
วันนี้ปีนเขาพี่น้องเลย โคตรหินเต็มหนึ่งนี่ ปีนมันสูง
มันก็ได้ปีนต้นกอหน่อไม้พอดีตามตามหลืบหินพี่พี่น้อง จ้า จ้า อืมพี่น้อง
หน่อไม้เขาเนี่ยจิ้ม สามหน่อเลย
อืม
จับคอยพด เออ นั่น ซับคอยบอกให้ตัวว่าหาหนอครับ
อืมกอเดียว ยันยันไหลลงหวยพี่น้อง หน่อไม้ติดหวย
หักได้หักเลย สามหน่อสี่หน่อ งามเนาะ
งามจ้า
คนเมา <laughs> หน้ามันแหละพี่น้องเอ้ยมันงามมันละ
จ้า
เอ้ยสวยจ้า อืม ฟันเข้าไปวะเนี่ย ซับเข้าไปแต่งเข้าไป สวย โอ้งาม
จ้า
โอ้ย
เสียงมวนขนาดแก๊บเลย หมดกันหลายหลาย ข้าวฮักข้าวเอาหมดออกพี่น้อง ไม่แต่ละโกไม่ผิดหวัง เฮ้ยดวงอยู่ใน เรียบร้อยดีจ้า หน่อไม้สวยๆ จ้า
อืม
นอนนี่ ป้าปอเดียวหาหกหน่อพี่น้อง เห็นไหมจ้า ตัวทึ่งเลย
ผู้
โพดโพหน่อไม้
ไปซ่อมไปโอ้กอแรงหลายครับ
เออกะไรเอาไปสมไปแล้วลองให้เจ้าเอาแบบบ่ได้สมใส่กระเป๋ากระสอบเบิ่งดูนะเจ้ายกบ่ขึ้นเลยแหละ <laughs> ขนาดสมมันก็ยังยกยากอยู่ เรียบร้อยจ้า จ้า หน่อไม้สวยสวยมันขึ้นเหี่ยวหมดเลยพี่น้อง สี่หน่อ
สุดสวย
อืม
ด้วงเลยนะ นี่บ่
เออบ่มีว่ะ
ฮะ
บ่
มันออกล่ะ
มันออกเลยเออ
ขุดได้ไหม นั่งดิน
อืม
ขาวจั๊วะ
อืม
โอ้ย
จ้าดีกว่าบ่ขุดเอาเด้อพี่น้องสวยเท่านี้ เอาเลย มันได้ได้บ่ มันบ่ได้มันน้อยๆมันได้ได้บ่ไม่ได้มันน้อยๆ อืม อืม
นี่
อืมได้ทำ บ่ได้จังไดนี่เด็กน้ำไม้ จ้า โอ้ว้าว
ดวงบ่
ด้วงตัวใหญ่มากอืม เก็บไว้ ได้หลายตัวไปตื่มกัน จ้า
เดี๋ยว
นี่เฮ้ยหน่อใต้นี่หน่อใต้
ดวงหน่อไม้
นี่ด้วงแท้เลยตัวนี้
ตัวใหญ่ มีมีอยู่หันละ อืม
จ้า จ้า
เลยนั่ง จัดไป สวย
พอได้แค่นี้แหละ จ้า ฟงดุ่งเลย ขาวค่ะ
เอา พักมาปะเนี่ย จังๆเลยเนาะ
แมน <laughs> ได้หลายค่ะพี่น้อง
เอาเทเลย เออ
อันนี้เทอยู่บ่ผสมเลยตัวนี้ตัวนั้นยังบ่ทันผสม
ร่างกายงานสร้างเทรถ
เอาดวงออกก่อนดวงสิเฮีย
เออ เพราะว่าบ่ได้ใส่หั่นอยู่แล้วนะ
อืม
น่าจะเก็บใส่กระสอบใหม่ วันนี้ก็ถือว่าสุดๆเลยพี่น้องเลย
จ้า
หลายคักหลายเนี่ยกระสอบนึงก็เต็มเลยนะ อันนี้ก็สิประมาณที่กระสอบนึงอะเนาะ
แมน
อ่า บ่ธรรมดา เพียบ <laughs> หลายคักหลายแน่คือเก่าเลยพี่น้องเลย มาป้าใดก็บ่ผิดหวังดอก เดี๋ยวนี้มันเริ่มยาวเลยเนาะ
จ้า
แทบบ่ได้ขุดละแต่ก็มีบ้างอะไรมันมันแทงขึ้นใหม่ก็ได้ขุด
มันงาม
เออ
มันงามก็ได้ขุดเอา
งามพี่น้องเลย สองกระสอบคือเก่ามื้อนี้เนาะ
จ้า
จังๆเลย นี่ก็ธรรมดาที่ไหน
นี่กระสอบในกระสอบนี่กระสอบซ้ำกระสอบหนึ่งได้อยู่นี่
อืมกระสอบตรงนั้นน่ะ
ตายมือแรงกูอัดเป็นอัดเลยอัดทำไมมือแรง
เอาเลย
เลือกอัดกระคักแบบ แดดแล้ว